สวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมากับรายการ antihero นะครับ ผมก็จะพามาดูว่า setup ผมนะครับ กับห้องผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่เอาไว้ถ่าย นี่คือห้องที่ผมเอาไว้ถ่ายนะครับ เรามาดูอย่างแรกเลยนะครับ ผมก็มี แอม Denon นะครับ เป็น surround นะครับ แล้วก็มีโปรเจคเตอร์ Epson นะครับ ที ดับเบิลยู แปดพัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามมิติด้วย เพื่อให้ผมได้เล่นเกมนะครับ ระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ True เอช ดี มี นี่นะครับ เราก็ดึงมามาเป็น ร้อย นะทั้งหมดเป็นร้อยกว่านิ้วเลยนะครับ ผมก็จะเล่น Xbox One บ้างบางทีเล่นเกมคอมบ้างดูหนังบ้างนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นคอมผมนะครับ สามจอนะครับ เป็นจอซัมซุงมันจะมาเซตอย่างนี้นะครับ สามจอ เราก็บังคับได้นะครับ เปิดเนี่ย ถ้าสมมุติเราไม่อยากขับรถ เราจะทำตัดต่อเราทำอย่างนี้ได้ ถ้าอยากเกมขับรถก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ คีย์บอร์ดก็เป็น Razer นะครับ รุ่นที่อะไรก็ไม่รู้นะครับ เมาส์ Alienware อันเนี้ยผมจะบอกให้เลยว่านี่เป็นเมาส์ที่ดีที่สุดเลยตั้งแต่ใช้มานะครับ ผมใช้ Razer Naga นู่นนี่แม่ง ไม่ดีเท่าครับ อันนี้ไม่เคยเสียดี เล่นเกม เอฟ พี เอส ดีมากนะครับ ลำโพงคอมผมก็เป็น Bose นะครับ นี่ sub นะครับ ลำโพงอยู่ข้างหลังนี่ว่ะ นี่นะครับ ลำโพงดีมากครับ แล้วก็ผมก็มีสำรองนะครับ เป็น Bose เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นลำโพงดีจริงๆครับเนี่ย เราบังคับปรับมันอย่างนี้ได้ อันนี้เป็น Virtual Surround นะครับ ลองดูคอมผมดีกว่า นี่นะครับ คอมผม เปิดมาก่อน นี่นะครับ ใช้น้ำนะครับ ระบบพวกนี้ จัดการทำเองหมดเลยนะครับ Custom Made จากพี่ X นะครับ พี่ X เพื่อนผมเองนะครับ นิสัยดีมากนะครับ X Liquid Cooling นะครับ การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ Titan สองตัวนะครับ ใช้ซิงค์น้ำนะครับ แรม สามสิบสอง ซี พี ยู เป็น เอ่อ ไอ เซเว่น สองพันหกร้อย เค นะครับ Overclock ถึง ห้าจุดสอง กิกนะครับ แล้วก็หม้อน้ำเนี่ยดีมาก พัดลมนี้แม่งประมาณ ห้าพัน รอบมั้งถ้าผมจำไม่ผิด สาม สามพันกว่ารอบมั้ง สามพัน สามสี่พันรอบแบบประมาณนี้แรงมากเร็วมาก มีลำโพง เอ้ย มี พัดลมสามอันนะครับ หม้อน้ำใหญ่เลย นี่ แล้วก็มีพัดลมอีกอันหนึ่งตรงนี้เป็นหม้อน้ำเล็กหน่อย นี่คือเอาไว้ เหมือนทำให้อุณหภูมิมันคงที่นะครับ supply ผมนี้ก็ Commander นะครับ Inwin Commander หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ อ่า คอมผมเสร็จแล้วนะครับ เข้ามาดู จอทีวีผมนะครับ เป็น Samsung จอสามมิตินะครับ ห้าสิบห้า นิ้ว นี่ พี สี่ ที่ผมใช้อัดนะครับ มี พี สี่ ซื้อออกวันแรกเลย Xbox One ออกวันแรกเหมือนกัน Wii U Xbox สามหกศูนย์ พี สาม กูขายไปแล้ว แล้วก็อ่า นี่นะครับคือหูฟัง Turtle Beach Call of Duty Black Ops สอง นะครับ ดีมาก เป็น Surround ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เราชอบเห็นว่ามันจะมีแบบพวกหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง ทำไมไม่ซื้อ เจ็ดจุดหนึ่ง เพราะว่า เจ็ดจุดหนึ่ง ผ่านสาย Optical ไม่ได้นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ต้องผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซื้อ เจ็ดจุดหนึ่ง มาคุณมาเสียบสาย Optical อย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ มันเอาไว้เป็นหลอก Marketing นะครับ หลอกให้เราซื้อนะครับ แล้วก็นี่นะครับ AverMedia นะครับ Game Capture เอช ดี สอง เป็นตัวที่ เป็นตัวที่ Capture เกมผมนะครับ ลง YouTube เราใช้รีโมทกดก็ได้ และอีกอย่างคือจุดดีของมันคือมันไม่ต้องผ่านคอม มันจะอัดอยู่ไว้ในนี้เลย ในนี้ก็จะมีฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์อยู่ แล้วเราจะเสียบ ยู เอส บี ก็ได้ เสียบไมค์ก็ได้ เสียบหูฟังก็ได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ พี เอส Vita วันแรกเหมือนกัน ออกมาผมก็ซื้อเลย มี สาม ดี เอส เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็นี่เกม สาม ดี เอส ผมนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นครับ เอาบูชาพระเยซูอยู่บ้านนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเลยพวก handheld เนี่ย แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมด ยังมีอีกครับ นี่ครับ ไม่นี่ตุ๊กตาผมครับ ไม่เกี่ยวครับ อันนั้นผมเอาไว้นอนกอดนะครับ นี่ครับ อ่า โน้ตบุ๊ก Alienware ผมนะครับ เป็น Core ไอ เซเว่น Extreme นะครับ แล้วก็ Extreme นี่เอาไว้เล่นเกมเลยครับ แล้วก็นี่มีคนโทรมาแป๊บนึง อ่าพี่เสก บี Talk นะครับ เสก บี Talk โทรมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยรับ แล้วก็กลับมานะครับที่คอม Alienware นะครับ อันนี้ผมซื้อมาประมาณโหสามปีแล้วมั้ง แต่ว่าผมอัปเกรดมันไปด้วย คือผมอัปเกรดของข้างในผมไปซื้อการ์ดจอมันจาก eBay นะครับ แล้วก็เพิ่มแรม เพิ่มเป็น เอส เอส ดี ข้างในนะครับ อันนี้ เอส เอส ดี ห้าร้อยกิก แรงมากทุกอย่างที่ผมเอาไว้เล่นเกมหรืออะไร จริงๆผมไม่ต้องเล่นผ่านจอใหญ่ก็ได้ ผมเล่นผ่านนี้ได้ แต่แม่งหนักชิบหาย คือแม่งก็เหมือนเดสก์ท็อปดีๆนี่เองแหละ ความแรงก็พอๆกับเดสก์ท็อปเลย แต่ว่าหนักเนี่ยพอๆกัน นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็แค่นั้นแหละครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ enjoy การที่ผม ผมมาเปิด setup ให้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ